ซึ่งครีมอ่ะเพิ่งรู้มาว่าเขาอ่ะเพิ่งไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่พิเศษก็คือมันมีแค่ หนึ่งพัน เครื่องในประเทศไทยเท่านั้นณตอนนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมารีวิวกันนะคะก็คืออะไรต้องไปรอติดตามชมกันค่ะแอบมารีวิว ซา เราก็ได้เลิกงามยามดีอุ๊ยมีคนเข้ามาไปได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะไม่ติดอะไรค่ะสวัสดีค่ะมิตรรักชาวโซเชียลทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ออฟฟิศของดิฉันเองนะคะวันนี้เราก็ได้เลิกงามยามดีในการที่จะมาเปิดช่องใหม่ของเราเป็นช่องแรกและช่องเดียวของเราก็คือช่องแอบนายรีวิวเอ้ยทาบ้งมากแม่ก็คือคิดไม่ทันก็เอานี้ไปก่อนช่องเนี้ยเปิดมาเพื่ออะไรขอเท้าความไปก่อนเลยนะคะเมาส์นายนิดนึงก็คือด้วยความที่นายเราเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ชอบสะสมพวก gadget อะไรแปลกๆ gadget อะไรที่แบบซื้อมาเพื่อเพื่อแต่ว่าเขาก็ซื้อมาเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเอาของที่เขาซื้อมาที่เป็น gadget อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเนี่ยมารีวิวให้หลายๆคนได้ดูกันว่าที่เขาซื้อมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันเท่าไหร่แค่ไหนเราก็จะเอาของเขามาเนี่ยรีวิวให้ทุกคนได้รู้กันวันนี้นะคะเราก็ได้รับของที่ค่อนข้างจะ exclusive มากๆก็คือว่ามงต้องลงละทั้งประเทศเนี่ยมีแค่ หนึ่งพัน เครื่องนะตอนนี้นะคะซึ่งนายเรายังไงหล่อและรวยมากเราก็ต้องไปเอามาพันเครื่องบอกแล้วอะต้องแลกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูของที่ห้องนายกันเลยค่ะไปแอบนายรีวิว จริงๆเขาก็มีนางฟ้าไอทีไปแล้วมีเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีไปแล้วเพราะฉะนั้นดิฉันนะคะขอสถาปนาตัวเองเป็นยาจกแห่งวงการไอทีค่ะเพราะว่าต้องแอบเอาของคนอื่นมารีวิวเพราะฉะนั้นไม่มีเงินซื้อเองก็เลยต้องเป็นยาจกทีนี้นะคะเขาบอกว่าเจ้า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าได้มีการร่วมมือกับ Microsoft ถ้าเกิดว่าคุณมี Samsung Galaxy ตัวนี้แล้วคุณก็จะได้ตัวแอปที่มีมาให้กับตัวเครื่องแบบนี้เลยนะคะก็จะเห็นว่าเป็นเมนูของ Microsoft อยู่ตรงนี้โดยที่เราไม่ได้ต้องโหลดเพิ่มหรือว่าต้องเข้าไปในแบบ Play Store อะไรอย่างนี้เลยเนาะ Office ต่างๆ OneDrive นะคะแล้วก็ LinkedIn แล้วก็ Outlook นะคะซึ่งเขาบอกว่าตัว OneDrive นะคะถ้าเราล็อกอินเป็น Account ของ Samsung เนี่ยจากที่เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะคะมันจะได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยกิกสามารถที่จะเอาโทรศัพท์เนี่ยทำงานเวลาไปออกกองไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบไม่ได้แบบมีความสะดวกในการเปิดคอมเนี่ยก็สามารถแก้ไขหรือว่าเอ่อเรียกว่าสร้าง present ต่างๆในโทรศัพท์ได้เลยทีนี้ค่ะเราก็มีตัวนี้อีกด้วยนี่เห็นเขาบอกว่าสมมติว่าถ้าจะเปิด present ในโทรศัพท์แล้วก็เชื่อมต่อในหน้าจอหรือว่าทีวีนะคะเราสามารถที่จะใช้ปากกาเนี้ยในระหว่างเดินพูดยืนพูดต่างๆ present สวยๆอยู่หน้าโต๊ะทำงานค่ะก็อาจจะอาจจะหน้าห้องประชุมแล้วก็เลื่อนสไลด์เลื่อนอะไรอย่างนี้โดยใช้ปากกาได้วันนี้ยาจกแห่งวงการไอทีนะคะก็จะต้องมีรีวิวอีกอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับผู้หญิงอย่างเราก็คือรีวิวกล้องเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยถ่ายแล้วสวยไหมสวยไม่สวยต้องสวยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสวยแค่ไหนไปดูกันเลย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าข้างนอกร้อนได้แรงอกร้อนเหมือนไฟจากนรกเลยจ้ะแม่ แต่ว่าเพื่อคุณผู้ชมนะคะ เรายอมร้อนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่ากล้องซัมซุงนี่มันดีจริงๆ ครีม confirm ยาจกแห่งวงการไอทีต้องบอกเลยว่ากล้องเนี่ยใครหน้ายังไงก็ถ่ายสวย ถ่ายมุมเสย ถ่ายมุมนอน ถ่ายตะแคง ถ่ายนั่งถ่ายเดินก็สวย ไม่เชื่อขอรูป insert จ้ะ โอเคค่ะ เราเห็นภาพที่แบบความเป็นยาย่าในตัวของครีมกันไปแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่แบบ inner เท่านั้นที่ได้ กล้องก็ได้ด้วย ก็ต้องขอเข้าสาระกันอีกนิดนึง การเลือกโทรศัพท์นะคะ เลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา ใครที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายแบบไหน ชอบถ่ายแบบแต่งหรือชอบถ่ายแล้วสวยเลย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนบางคนเนี่ยชอบแบบไหนกันมากกว่า แต่ที่สำคัญเลยค่ะ ฟังก์ชันของกล้องแอปพลิเคชันของกล้องต่างๆ มันก็มีมาให้เราเลือกสรรกันมากมายนะคะ ในยิ่งเฉพาะในโทรศัพท์การแข่งขันมันก็สูง แต่ว่าบอกได้เลยว่า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี เนี่ยก็คือของดีจริงๆจ้ะแม่ นอกจากนั้นนะคะ พวกแบบว่าแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น Microsoft เอ่ยอะไรเอ่ยก็เหมาะกับการทำงานตอบโจทย์แบบสาวออฟฟิศแบบบ้างานแบบเราเหมือน
แบบบ้างานแบบเราเหมือนกัน
นะเนี่ยก็คือแบบออกข้างนอกก็ทำงานได้ต่างๆ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เหมาะกับสาวออฟฟิศมาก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 เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีเงินแต่ดิฉันไม่มี ใครที่มีเงินก็ไปสอยกันได้ มั่นใจได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเจ้านายจะใช้เจ้าตัวเนี้ยตอนไหน เพราะว่าเดี๋ยวต้องแอบ format รูปของเราทั้งหมด และเอาไปตั้งให้เหมือนเดิม เมื่อกี้ถอดซีลเข้ามาด้วยก็ต้องกลับไปใส่ให้เหมือนเดิมไม่งั้นก็จะโป๊แตกนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามชมมาจนถึงจบคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามสาวใต้ที่มาทำงานในกรุงเทพแบบนี้ แล้วก็ถ้ามีโอกาส อี พี นี้ก็คือจะไม่ใช่ อี พี แรก และก็จะไม่ใช่ อี พี เดียว ถ้าเกิดว่าเจ้านายรู้ว่าหนูเอาของเขามารีวิว ถ้ามี อี พี ที่สองก็แปลว่ายังอยู่ แต่ถ้ามี อี พี เดียวก็ว่าโดนไล่ออกไปแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ที่สองของเราด้วย เอาใจช่วยว่าไม่ให้หนูโดนไล่ออก เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย